วิธีทำต้มยำปลาช่อนนะคะ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็ใส่คนอร์ ต้มยำลงไป สัก2ก้อนนะคะ ดูปริมาณเนื้อปลาเราด้วย หยุดก่อนไป พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราจะ นำตะไคร้ แล้วก็หอมแดง ลงไป ส่วนมะเขือเทศยังไม่ใส่นะคะ เดี๋ยวจะใส่ตอนท้ายเดี๋ยวมันจะเปื่อย พอน้ำเดือดแล้วให้เอา เนื้อปลาลงไปค่ะ ไม่ต้องคนนะคะ ใส่ลงไปเลย มีไข่ด้วย แล้วรอให้น้ำเดือดค่ะ ค่อยปรุงรส ใส่เนื้อปลาเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ปิดฝา รอให้น้ำเดือด แล้วค่อยปรุงรส พอผ่านไปได้สักพักนะคะ แล้วก็ โอ้
อืม
มาดูเนื้อปลาเรา เดือดเต็มที่ แล้วก็ ใส่ มะเขือเทศลงไปค่ะ เพิ่มความเปรี้ยว
เจลิน
มันต้องคนเยอะนะคะ เนื้อปลามันสุกเร็ว ถ้าเราคนเยอะมันจะ เนื้ออาจจะเละ แล้วก็ตามสูตรค่ะ ผงนัวลงไป แล้วแต่คนชอบนะคะ รสดีด้วยค่ะ นิดนึง แล้วก็เกลือ หยุนนึง อย่าคนเยอะนะคะ เดี๋ยวเนื้อปลาจะเละ อยากอวดไข่ปลาช่อนจังเลย ไหนไหนไข่ นี่ไข่ปลาช่อน เนื้อปลาจะสุกเร็วนะคะ สุกง่ายมาก แล้วก็น้ำตาลสัก น้ำปลาค่ะ น้ำปลาสักเล็กน้อยค่ะ เพื่อความหอมของเนื้อปลา แล้วก็ปิดฝาให้มะเขือเทศสุกสักนิดนึงค่ะ แล้วค่อยมาดูกัน
เดี๋ยวมันขาด เอาเลย
พอชิมรสชาติแล้วนะคะ เราก็ทำการถอดปลั๊กค่ะ ถอดปลั๊กเสร็จ ใส่ขึ้นฉ่ายหรือว่าตั้งโอนะคะ พอดีเลย นี่ค่ะ เป็นอันเสร็จค่ะ ต้มยำปลาช่อน เดี๋ยวช้อนไข่ก่อน เดี๋ยวเอาไข่ขึ้นมา วางไปไหนหมด
ไข่มีอยู่สองอัน